เนี่ยเมนต้องแตะไปเลย ซ้ายซ้ายซ้ายนี่ปื๊ดนี่
อ่ะ โอ้ย
เข้าโค้งเหนือเลย เป็นไง
ไม่โยนเลยอะ
แล้วจะรู้สึกว่า
ไม่โยนเลย
รีโวน่าใช้มากขึ้น ใช่ไหม แล้วโค้งเข้าได้แคบด้วย
<laughs> ไม่โยนเลยอะ
ไม่โยนเลย
โอ้ดีดีดี พูดสบายเลย
ดูสบายเลยปกติรีโวแล้วหลุมๆแบบนี้มือเดียวเอาอยู่ปะ
โอ้ไม่อยู่แล้วครับลงแล้วจับ
เอาไม่อยู่ อันนี้ไปชิวเลยใช่ไหม
โอ้สบายเลยเนี่ย
ใช่ไหมก็คิดดูว่าค่า3,800ยังได้ผลขนาดเนี้ย
ถึงกับว่านุ่มแบบลึก
อือฮึ
แต่ว่าก็โอเคอะผมว่ามันโอเคประมาณนี้แหละ
นี่กับโช้คเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะ
อ่า
ดีมันเป็นคนรถคนละคันไปเลยอ่ะมันต้องลองด้วยตัวเองเนาะ
ใช่
มันเป็นสมรรถนะร่วมกับโช้คเดิมแต่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ท้ายไม่ไหว
อ่า อ่า
ท้ายไม่ไหวพวงมาลัยไม่สะบัด
นิ่งนิ่ง นิ่ง นี่มันก็ไปปุ๊บปุ๊บไปธรรมดานี่ขนาดโช้คเดิมของ
นี่ลองก่อนเลยอ่ะ
ต้องลองถึงจะรู้
ต้องลองถึงจะรู้
feel มันต่างจาก standard มากต่างจากเดิมมากเลย
แล้วใช้งบเบาไหม
นิดเดียวเอง
นี่